การแสดงชุดที่ 13 วาดท่าหมอลำสมจิตร บ่อทอง ประวัติการแสดง วาดท่าหมอลำสมจิตร บ่อทอง 32 ท่า มีการพัฒนาเทคนิคและวิธีการสร้างผลงานการแสดง จุดเด่นของการแสดงอยู่ที่ความสามารถและความมั่นใจของผู้แสดง โดยต้องทำให้ถึงที่สุด นับว่าเป็นความโชคดีของนายสมจิตร บ่อทอง สมัยเรียนอยู่ประถมศึกษา มีครูผู้ถ่ายทอดศิลปะการแสดงและนาฏยศิลป์ ซึ่งผู้ที่เป็นพระเอกหมอลำจะต้องมีการร่ายรำที่สวยงาม ประกอบกับกลอนลำ จึงได้มีการพัฒนาเทคนิคการฟ้อนรำพื้นฐาน มาปรับให้เหมาะสมกับการฟ้อนรำในศิลปะการแสดงพื้นบ้านอีสาน ท่าร่ายรำเป็นลักษณะประจำตัว ท่ารำต่างๆจะเลียนแบบอากัปกิริยาที่ใช้อยู่ในชีวิตประจำวัน และการเลียนแบบธรรมชาติ สามารถนำเอาศิลปะการแสดงพื้นบ้านอีสานขึ้นมาทัดเทียมกับศิลปะการแสดงสากลอย่างน่าภาคภูมิใจและยืนยาว ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อท้องถิ่นอีสานและประเทศชาติ อาจารย์ผู้ถ่ายทอดกระบวนท่ารำ อาจารย์สมจิตร บ่อทอง อาจารย์ที่ปรึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สรวดี ภูชมศรี แสดงโดย นายธนโชติ กันหาลา
เสียงหวานหวาน กังวานแวว พากันมาเอาแนวสมจิตหน่อย นอไปหวานนอไปหวาน อ๋อวันเจ้าพอหลักเมืองคอยมาเด้อเลี่ยมกังยามลานน้อยได้โอลา ลาเป็นน้องไม่เอกซ้ำลาเป็นน้องไม่ซ้ำถนำโสดวงการ พร้อมทีมงานทั้งชายหญิง ขอยกมือ วันทาง นอม
ค่ะบัดดีนำภาพพ่อแม่พี่น้องมาพบกับวาทาคุณพ่อสมจิตบ่อทองโดยนายธนโชติกันหาลา ท่าแรกค่ะท่าไหวครู ก่อนจะไปนามาหลังก็ต้องมีการไหวอ่อย่อคู่อ้าวป้อนให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดู ท่าต่อมาค่ะพ่อแม่พี่น้องท่าหงกลางปี ค่ะสวยสดงดงามอ่อนช้อย นะคะ พระเอกของเฮามื้อนี้ก็ สวยสดงดงามเช่นเดียวกันนะคะ เบ้ยเบิ่งทาฟอนทาร่ำเพิ่นแน่ดู ท่าต่อไปนะคะพ่อแม่พี่น้องท่า สาวหน่อยปะแป้งค่ะ โอ้งามไปเนาะ เป็นจังไดคะ พระเอกหมอลำของเฮา ถือใจกะมาไล่ออนไลน์ได้เด้อค่ะเด้อ เบ้ยทาฟอนทาล่ำเพิ่น ท่าต่อไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ท่าพระรามแผงสอด เบิ่งเด้อเพิ่นสิแผงไปทางไผน้อ เอาละเด้อ ถือกผู้ใดน้อ แม่นผู้อยู่ทั้งหน้าบ่น้อ ลองเบิ่งอีกจักเทื่อกะดู เอาละเด้อ ไปแล้ว โอ้ถือผู้งามๆอยู่ข้างหน้านี่บ่น้อ เอิงนะคะท่วงทาการไรร่ำ อ่อนช้อยสวยงามค่ะเบ้ย ท่วงทาการไล่ล่ำนะคะของพระเอกหมอลำของเฮาในมือนี้นะคะ เป็นจังไดแน่นอนค่ะพ่อแม่พี่น้อง สังเกตเบื้องชุดนะคะ ชุดเพิ่นกระเหลื่อมนะคะ หน้ากระเหลื่อมค่ะดังแห้งเหลื่อมนะคะ ค่ะท่านี้ค่ะเป็นท่า นกยูงลำแพนนะคะ เบิ้งมาเบิ้งท่านกยูงเพิ่นค่ะ สวยสดงดงามค่ะพ่อแม่พี่น้องอ่อนช้อยนะคะ ท่าต่อมาเป็นท่า เทพพนมข้างหลังค่ะ ท่านี้เป็นท่าเอกลักษณ์ของหมอลำโดยตรงเลยนะคะ จับตาเบิ่งดีๆเด้อค่ะเด้อ เบ้ย ท่าต่อมาค่ะ นี่เป็นท่า เทพพนมข้างหน้าค่ะพี่น้องค่ะ จับตาเบิ่งดีๆนะคะพี่น้อง เบ้ย นี่เป็นท่าเทพพนมข้างหน้านะคะ เบิ่งลักษณะการใส่ขาใส่เท้า ลีลาท่าฟ้อนของพระเอกหมอลำ ท่านี่ครับพ่อพี่น้องท่าหมุนเก้ารอบค่ะเบ้ยเบิ่งเพิ่นหมุนดู ถึกอกถึกใจกับปรบมือให้แน่นะคะ สังเกตเบิ่งดีๆนะคะ หน้าของพระเอกหมอลำของเฮา ปากกะคมตากะคม ดังแหงคม รวมๆแล้ว คมค่ะ เบ้ย สวยสดงดงามพ่อแม่พี่น้อง ท่วงทาการไหลล่ำของหมอลำของเฮาในมือนี้นะคะ ถึกอกถึกใจ กับมาลัยออนไลน์เด้อค่ะเด้อ ค่ะท่าต่อมาค่ะพ่อแม่พี่น้องท่ามาย่อง เบิ่งลักษณะท่าทางการออกมาย่องของพระเอกหมอลำนะคะ เบิ่งเพิ่นใส่ขาใส่เท้า ปิดท้ายด้วยท่านกยูงไหวองค์อินค่ะพี่น้องค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับหมอลำหน่อยค่ะ โอ้ยตาสะอ่อนเนาะ